ทีวาสวัสดิ์ทุกท่าน เอาละสิ้นสุดทางกันทายกันแล้ว เชิญออกไปจากตำหนักของข้าได้เลยอ๋อไม่เห็นนกยุงที่ประตูหน้าหรือยังไง อยู่นี่เองดังพยากรณ์ ดูท่าทักษะพยากรณ์เจ้าจะไม่ได้แม่นเป๊ะอย่างที่เจ้าคิดนะ ได้เห็นกันแน่นางแพะแก่ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ สิ่งที่เป็นสิทธิ์ของข้าโดยชอบธรรม นครกงเหมือนไง <laughs> ข้าปลื้มใจจังที่ท่านรู้สึกเช่นนั้น ไม่งั้นคงไม่ต้องลากเจ้านั่นมาเสียแรงเปล่า อยากเห็นเหรอ ของกำนัน เดี๋ยวกระจายให้ทั่วกันเลย ท่านเองก็จะกระจาย กระจายไปตรงนั้น กระจายไปตรงนี้ กระจายไปตรงนู้นไกลออกไปทั่วลากไปทั่วกำแพง ข้าเห็นด้วย แต่นี้เทียบได้